สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับวิดีโอบล็อกในตอนนี้ครับ แล้วก็ตอนที่ ห้าร้อยสามสิบแปด ห้าร้อยสามสิบเก้า ห้าร้อยสิบ เออช่างแม่งเถอะครับ เอาอย่างนี้เลยก็แล้วกัน ในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ผมคาดว่าคุณน่าจะได้ดูแต่การรีวิวไมโครโฟนครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าโควิด สิบเก้า ในช่วงเมษายนเนี่ยทำพิษเอาไว้ แล้วก็วิดีโอบล็อกโตติงต๊องเนี่ยมักจะเป็นหัวเรื่องที่พบเจอในการทำงานนั่นเองครับ หลายคนก็คงจะถามผมต่อครับว่าแล้วงานติดตั้งระบบเสียงถาวรล่ะ คำตอบเนี่ยง่ายนิดเดียวครับ มันมีแต่ว่าสเกลงานเนี่ยมันเป็นงบประมาณผูกพันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมันก็ถูกตัดออกไปเยอะ จนไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญที่จะนำมาบอกเล่าให้คุณได้ฟังกันนั่นเอง ดังนั้นครับ ก็ทนทนกันไปก่อนก็แล้วกันครับ ไมโครโฟนตัวนี้ครับ ที่อยู่ตรงหน้าของผมเนี่ยเป็นไมโครโฟนที่ผมซื้อเก็บเอาไว้นานหลายปีดีดักมากแล้วครับ นานๆจะเอาออกมาใช้ที แต่ที่นานๆจะเอาออกมาใช้ทีเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเสียงไม่ดีนะครับ มันอยู่ที่ว่างานที่ผมทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ mass จนไมโครโฟนตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามครับ หลายครั้งที่ผมเนี่ยได้ไป consult ให้กับนักร้องหลายๆวงและถ้าเกิดเขาลองไมโครโฟนรุ่นต่างๆทั่วไปแล้วเนี่ยหาตัวลงไม่ได้ ส่วนใหญ่มาจบที่ตัวนี้ครับ ดังนั้นครับในวิดีโอบล็อกตอนนี้ผมจะมารีวิวไมโครโฟน Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก เป็นไมโครโฟนสำหรับร้องและพูดในงานแสดงสด ซึ่งเป็น range ที่สูงกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด นั่นเองครับ เราจะมาดูเรื่องของวัสดุกันเลยดีกว่าอันดับที่หนึ่งเลยครับก็คือในวัสดุเนี่ยฮะมันจะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรระหว่าง เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เอส เอ็ม ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ เอส เอ็ม แปดสิบหก เลย คือเนื้อสีก็เนื้อเดียวกันครับ วัสดุทำ body ก็อันเดียวกันครับ แข็งแรงทนทานอย่างแน่นอน แต่มีความแตกต่างอยู่สองอย่างครับ อย่างที่หนึ่งก็คือด้ามของ Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก เนี่ยเมื่อเทียบกับ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด และ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบเจ็ด มันจะผอมและเรียวกว่าครับ จะทำให้ไม่สามารถใช้คอจับไมค์ที่เป็นคอจับไมค์มาตรฐานสำหรับไมโครโฟนร้องได้ คุณจำเป็นจะต้องไปใช้คอจับไมค์ที่ออกแบบมาสำหรับไมโครโฟน pencil ที่ใช้เจาะ overhead กลองอะไรประมาณนั้นครับ ถึงจะใช้ได้นะฮะ ถ้าคุณใช้อันทั่วไปมันจะหลวมเอา อย่างที่สองครับก็คือหัวไมค์ที่มีขนาดมหึมาเมื่อเทียบกับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ครับส่วนหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจดีครับ เป็นเพราะว่า Shure เองเนี่ยต้องการจะสร้างความทนทานให้มากขึ้น แล้วก็หัวไมโครโฟนแบบตัดอย่างนี้เนี่ยครับ มันก็จะทำให้พื้นที่ในการรับเสียงที่เป็นฝั่งของตะแกรงเนี่ยมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ แล้วมันก็จะเป็นผลดีไม่เบา เมื่อเราหมุนตะแกรงข้างในออกมาครับ เราจะเห็นไดอะแฟรมซึ่งเป็นคอนเดนเซอร์ คอนเดนเซอร์ของ Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก เนี่ยครับ จะถูกขึงครับอยู่บนขาสามเหลี่ยมครับ ด้วยเขาเรียกว่ายังไงดี ด้วยท่อยางที่มีความทนทานก็แล้วกัน ดังนั้นครับจากดีไซน์ตรงนี้เนี่ยรวมไปจนถึงโฟมซึ่งอยู่ตรงฐานด้วย ผมค่อนข้างมั่นใจครับว่ามันจะเป็นไมโครโฟนที่มี handling noise ต่ำมากๆ และสามารถรับมือเสียงที่เกิดจากแรงสั่นสะเทือนต่างๆ ได้อย่างดีนั่นเองครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมที่เราสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็จะมีไมโครโฟน มีคอจับไมค์ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณทำคอจับไมค์ของ เอส เอ็ม แปดสิบหก หาย กรุณาไปหาคอจับไมค์ที่ใช้สำหรับไมโครโฟน pencil จอ overhead กลองครับ แล้วก็ซองหนังนั่นเองครับ เราจะมาดูสเปคกันนะครับ สเปคเมื่อเทียบกับ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันบ้างครับ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือ Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก จะเป็นไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ที่สามารถรับแรงดันไฟฟ้าได้ตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ไปจนถึง ห้าสิบสอง โวลต์ ซึ่งแตกต่างจาก เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ซึ่งเป็น dynamic ครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟเลี้ยงนั่นเอง ทีนี้ครับเรื่องของการตอบสนองความถี่เนี่ยมันก็จะมีการเก็บรายละเอียดเสียงแหลมได้มากกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด อย่างมีนัยสำคัญนั่นก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน เฮิรตซ์เมื่อเทียบกับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์อันดับต่อไปครับคือเรื่องของความไวครับ sensitivity ของ Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก เนี่ยมันจะมีความไวสูงกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ประมาณ สี่จุดห้า ดี บี ครับ ดังนั้นครับสัญญาณที่ได้จาก Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก เมื่อเสียบเข้าไปใน Preamp หรือ Mixer ช่องเดียวกัน Volume เท่ากันจะต้องแรงกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด นะครับ แต่อย่าลืมจ่ายไฟเข้าไปด้วยล่ะ แล้วก็เรื่องของการทนความดังสูงสุดครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ดี บี average ที่เปอร์เซ็นต์ ที เอช ดี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงครับ แต่ Self Noise หรือความแรงสิ่งรบกวนในตัวของมันเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ดี บี average ซึ่งถือว่าสูงสำหรับงานสตูดิโอ แต่ว่าถ้าเป็นงานแสดงสดเนี่ยครับ แค่ของเงียบๆเนี่ยมันก็จะไป ห้าสิบ กว่าละ ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลย เมื่อเรามาดูกราฟการตอบสนองความถี่ระหว่าง Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก กับ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก เนี่ยมันจะเป็นไมโครโฟนที่ตอบสนองย่านเบสได้ค่อนข้างน้อยครับ คือตั้งแต่ เก้าร้อย เฮิรตซ์ลงไปเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆเลยนั่นเองครับ แล้วก็ roll off ค่อนข้างชันที่ประมาณ สองร้อย เฮิรตซ์ ดังนั้นครับไมโครโฟน Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก เนี่ยเราจะสามารถคาดการณ์ได้เลยว่ามันจะมีคุณภาพเสียงที่กลางกับแหลม แล้วก็แหลมจ๋าๆเนี่ยค่อนข้างเด่นนั่นเองครับ และเมื่อเราเนี่ยมาดูในส่วนของความถี่สูงครับ ความถี่สูงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีการยกให้มันสูงขึ้นมาอีกครับ อยู่ที่ประมาณ แปดพัน หรือ เก้าพัน เฮิรตซ์ได้ซึ่งแตกต่างจาก เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ครับ ที่ย่านแถวๆนั้นเนี่ยมันก็จะสม่ำเสมอกับค่าเฉลี่ยที่มัน boost ขึ้นนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าจะให้ผมจินตนาการเลยนะว่า เอส เอ็ม แปดสิบหก กับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยเสียงต่างกันอย่างไร เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เมื่อเทียบด้วยตารางตรงนี้ครับ อุ่นกว่า หนากว่า แหลมน้อยกว่า กลางขุบกว่าอย่างแน่นอน จบแล้วครับสำหรับส่วนที่เป็นสเปคแล้วก็การตอบสนองความถี่ครับ เรามาทดสอบไมโครโฟนกันเลยดีกว่า อันดับที่ หนึ่ง ครับ ผมจะทำการทดสอบ proximity effect หรือปรากฏการณ์เสียงบวม เมื่อต้นเสียงเข้าไปอยู่ใกล้ไมโครโฟนนั่นเองครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอยออกมาครับที่ระยะประมาณ หนึ่ง นิ้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และถอยออกมาครับที่ระยะประมาณ สอง นิ้วครึ่งถึง สาม นิ้วครับ เป็นระยะปกติของผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และเราก็มาทำการทดสอบ proximity effect ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด กันครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถอยออกมาครับที่ระยะประมาณ หนึ่ง นิ้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ถอยออกมาครับที่ระยะประมาณ สอง นิ้วครึ่งถึง สาม นิ้ว ซึ่งเป็นระยะปกติของผมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า การทดสอบที่ สอง ครับ จะเป็นการทดสอบ plosive หรือเสียงพรึบนั่นเองครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ ส่วน plosive ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ Off axis coloration ครับ ก็คือเรื่องของ color หรือความเพี้ยนที่เกิดขึ้นเมื่อต้นเสียงเนี่ยหลุดออกไปจากตำแหน่งด้านหน้าไมโครโฟน เรามาดูกันครับว่า Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก เนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติก็คือแค่ค่อยลงเฉยๆ หรือว่าจะมี color มากหรือน้อยกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เรามาดูกันเลยครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆขยับมาครับที่ตำแหน่งประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับไปเรื่อยๆครับที่ตำแหน่งประมาณ เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ขยับไปที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาครับที่ตำแหน่งประมาณ เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาอีกครับที่ตำแหน่งประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ มาดู Off Axis Coloration ของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด กันครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับมาครับที่ตำแหน่งประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับไปเรื่อยๆครับที่ตำแหน่ง เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับต่อไปอีกครับที่ตำแหน่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาครับที่ตำแหน่ง เก้าสิบ องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับกลับมาเรื่อยๆครับที่ตำแหน่ง สี่สิบห้า องศาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ อันดับต่อไปครับเราจะมาดูการรับมือเสียงที่เกิดจากแรงสั่นสะเทือนจากการจับจากสายจากขาตั้งไมค์กับ Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก กันครับ Handling Noise ของ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ Transient Response หรือความกระชับฉับไวของเสียงซึ่งเป็นที่มาของความคมชัดซึ่งไม่แสบหูสำหรับ เอส เอ็ม แปดสิบหก จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยครับ จี ที กี จี ที กี ความกระชับฉับไวหรือความคมชัดของ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จี ที กี จี ที กี และอันดับสุดท้ายครับผมจะเงียบให้คุณฟัง Self Noise และเสียงบรรยากาศจาก Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก ครับ และผมจะเงียบให้คุณฟัง Self Noise แล้วก็เสียงบรรยากาศจาก Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ครับ สำหรับ Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก เนี่ยครับ เมื่อทดสอบเสร็จแล้วก็ตามคาดเลยครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่แตกต่างจาก เอส เอ็ม ห้าสิบแปด และเราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนจากกราฟการตอบสนองความถี่ อันดับที่ หนึ่ง เลยครับ ก็คือเรื่องของ proximity effect ครับ proximity effect ของ Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก เนี่ยจากกราฟการตอบสนองความถี่เราก็จะรู้เลยว่ามันน้อยกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด มาก และตอนทดสอบก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักร้องที่มีเสียงค่อนข้างบางหรือแหบ ผมจะขอแนะนำครับว่าให้คุณเข้าไปอยู่ใกล้ไมโครโฟนครับ เพราะว่าถึงแม้คุณจะเข้าไปอยู่ใกล้เนี่ย โอกาสที่เบสบวมเนี่ยมันน้อยมากเลยถูกไหมครับ อ่าอันดับต่อไปครับคือเรื่องของ plosive ครับ plosive ของ Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก เนี่ย อันนี้ผมก็ต้องบอกตามตรงว่าด้วยความที่ voice ของมันเนี่ยเป็น condenser มันไวต่อเสียงพรึบได้มากกว่า เอส เอ็ม ห้าสิบแปด มันก็เลยทำให้ Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก เนี่ยแพ้ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด อย่างชัดเจนครับ แต่อย่างไรก็ตามครับทุกครั้งนี่แหละครับ ผมก็จะชอบบอกว่าไอ้ plosive เนี่ยไม่ค่อยจะเป็นปัญหาถ้าคุณหาฟองน้ำมาครอบหัวของมัน มันก็สามารถแก้ไขได้แล้ว แล้วก็เสียงลมที่มาจากบรรยากาศเอ่ยอะไรเอ่ยก็หายไปด้วยนั่นเองครับ ส่วนเรื่องของ off axis coloration เนี่ยครับ อันนี้ผมต้องยกขึ้นมาดูครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด จนไม่สามารถสังเกตหรือได้ยินได้ครับ ที่ตำแหน่งประมาณ สี่สิบห้า องศาเนี่ย มันก็จะมี color เล็กน้อยครับ ตามสไตล์ของไมค์ cardioid ครับ ซึ่ง เอส เอ็ม ห้าสิบแปด เนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นัก พอขยับไปครับตั้งแต่ สี่สิบห้า จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ ลักษณะของการ roll off หรือการค่อยลงรวมไปจนถึง color ด้วยเนี่ย มันก็ไม่ค่อยจะต่างกันเช่นเดียวกันด้านหลังครับ มันก็เหลืออยู่นิดนึงก็ไม่ค่อยจะต่างเช่นเดียวกันอีกครับ เพียงแค่ว่าด้านหลังเนี่ยจุดที่มันเหลือเนี่ยมันคนละย่านความถี่กันแค่นั้นเอง อ่ะแล้วก็ต่อไปครับคือเรื่อง handling noise ครับ handling noise เนี่ยชนะ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด อีกแล้ว เพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปครับ เมื่อตอนที่เราหมุนตะแกรงออกมาเนี่ยคุณเห็นเลยครับ ฟองน้ำเยอะมากครับ ตัวไมค์ถูกขึงอยู่ในอากาศดังนั้นครับ มันชนะ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ขาดลอย แล้วก็เรื่อง transient response ก็เช่นเดียวกันครับ ไดอะแฟมของไมโครโฟนคอนเดนเซอร์มันบางกว่า dynamic เยอะ ดังนั้นครับมันสามารถที่จะขยับตามเสียงได้อย่างว่องไวมากกว่าครับ Transient response จื้อชื่อกื้อตบมือดีดนิ้วเนี่ย มันก็เลยชนะ เอส เอ็ม ห้าสิบแปด ซึ่งเป็นไมโครโฟน dynamic นั่นเอง ส่วนเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยครับ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่เบาครับ คุณภาพเสียงของไมโครโฟนตัวนี้ผมสามารถสรุปได้เลยครับว่ามีเสียงเบสและกลางต่ำเนี่ยก็คือกลางเบสนะฮะที่ค่อนข้างน้อยครับจำเป็นจะต้องเข้าไปชิดไมค์สำหรับคนเสียงบาง เสียงแหลม หรือว่าเสียงแหบ มีกลางที่พุ่งครับแล้วก็แหลมเนี่ยค่อนข้างซึบ แต่ซึบในกรณีนี้เนี่ยครับมันก็ไม่ได้ซึบเหมือนกับไมโครโฟน dynamic ที่มันซึบอยู่แค่เฉพาะย่านแบบ สิบ เค สิบสอง เค มันไปซึบอยู่ที่ย่านปลายๆด้วยดังนั้นครับเราก็สามารถที่จะอนุมานได้ว่ามันเป็นการเก็บรายละเอียดเสียงในความถี่สูง Low Pass Filter ช่วยคุณได้ครับในกรณีนี้ครับเพราะว่าการซึบถึงแม้ว่ามันจะมีแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยตามประสบการณ์เลยนะมันก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปครับ อันดับต่อไปครับก็คือมันจะเป็นไมโครโฟนที่มีความ เหม็นไหมครับ คือที่ผมแสดงให้ดูเนี่ยครับมันจะมีการยกย่านความถี่ที่สอดคล้องกับการตะเบงหรือตะโกนหรือการว้าครับไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราพิจารณาว่าจะเอาไปใช้สำหรับงานอะไรก็แน่นอนครับงานแสดงสดงานแสดงสดซึ่งเป็นดนตรีที่เน้นความมันความพุ่งของเสียงครับและถ้าเกิดว่ามันเป็นแนวเพลงที่ต้องมีการวากด้วยเนี่ย ไมโครโฟนตัวนี้จะเป็นไมโครโฟนที่สามารถ emphasize หรือเน้นย้ำจุดที่คุณวากได้ค่อนข้างดีเหมาะสำหรับพวกแนว heavy พอสมควรกันเลยละครับและคำถามสุดท้ายเลยครับไมโครโฟนตัวนี้จะเหมาะกับใคร ผมก็สามารถบอกได้อย่างง่ายๆครับว่า Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก เนี่ยถ้าเกิดตัดในเรื่องของไมโครโฟนส่วนกลางทิ้งไป มันเป็นไมโครโฟนที่มี target ค่อนข้างกว้างครับ กว้างประมาณ Shure เอส เอ็ม ห้าสิบแปด หรือไมโครโฟนที่อยู่ใน range ประมาณ สามพัน กว่า แต่ต้องการอัปเกรดให้มีความเคลียร์ของเสียงมากขึ้น และถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักร้องในงานหรือแนวเพลงที่จะต้องเข้าไปชิดกับตะแกรงไมโครโฟน แล้วรู้สึกว่าไมโครโฟนที่ใช้อยู่เนี่ยมันบวมจนทำงานลำบาก คุณสามารถมาลอง Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก ได้ครับ เพราะว่าขนาดที่ผมชิดเข้าไปขนาดนี้แล้วเนี่ยมันยังไม่บวมเลยนะฮะ มันออกแบบมาสำหรับให้เราชิดเข้าไปนั่นเอง และถ้าเกิดแนวเพลงของคุณเนี่ยย้ำอีกครั้งครับ มันมีลักษณะของการตะโกน การตะเบงหรือการวากเนี่ยคุณก็ควรจะมาลองตัวนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามัน emphasize หรือเน้นย้ำในจุดตรงนี้นั่นเองครับ จบแล้วครับสำหรับวิดีโอบล็อกตอนที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ Shure เอส เอ็ม แปดสิบหก ไม่ต้องพูดกันมาก เป็นไมโครโฟนที่หลายคนรู้กันว่า ถ้าเกิดคุณไปใช้งานไมโครโฟน dynamic ทั่วไปแล้วรู้สึกว่ายังไงยังไงมันยังไม่ใช่สำหรับคุณ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นทางเลือกที่แปลกใหม่พอสมควรเลยละครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ